ปลูกแตงกวาให้ได้ลูกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยปลูกไม่ยากเลยครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปวิธีการปลูกที่ผมปลูกอยู่เนี่ยว่าทำยังไงบ้าง เริ่มจากเพาะเมล็ดก่อนเลยสำหรับเพาะเมล็ดเนี่ยผมใช้เมล็ดพันธุ์ของศรแดงนะครับเป็นสายพันธุ์ทันเดอร์กรีนสายพันธุ์นี้เนี่ยผมจะเน้นลูกใหญ่ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาต้องได้มอง หลังจากที่ต้นกล้างอกแล้วเนี่ยลำดับต่อไปก็คือดินที่ใช้ปลูกนี่แหละครับดินที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นดินหมักใบไม้เข่งที่ใช้ปลูกจะเป็นเบอร์7รอบๆเข่งผมใช้กระสอบนะครับในการกั้นดินไม่ให้ไหลออกด้านข้างรองก้นตะกร้าด้วยใบไม้ วิธีนี้เนี่ยผมทำกับผักทุกชนิดเลย ต้นกล้าประมาณนี้พร้อมปลูกแล้วครับ มีใบจริงอยู่2ใบ ผมเพาะไว้3ต้นนะครับ แต่ผมจะปลูกแค่2ต้น เพราะว่าไม่มีพื้นที่ในการปลูกแล้ว และผมจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับ จนกว่าเขาจะมีใบจริง 4-5 ใบขึ้นมา ผมก็จะใส่เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อต้น และจะใส่หลังจากนี้นับไปอีกประมาณ3สัปดาห์ แล้วก็ไม่ลืมคลุมด้วยใบไม้เพื่อรักษาความชื้นในดิน หลังจากนี้เนี่ยดูแลด้วยการรดน้ำจุลินทรีย์อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็รอเก็บผลผลิตได้เลยครับ